ก็ เจริญพร ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน หายไป10 กว่าวัน เพิ่ง เสร็จเมื่อวาน ไป ประพฤติปฏิบัติมา มีเวลาได้ ฝึกหัด ขัดเกลาตัวเอง ไปปฏิบัติธรรมใน รูปแบบปริวาสกรรม ที่ วัดบ้านเก่าบ่อนะอำนาจเจริญ ญาติโยมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ปฏิบัติกันเยอะนะ 200-300 รูปคน อากาศก็หนาวดีช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ที่โคกหนองนานิสรณนาลัย ตระการอุบล กลับมาเยี่ยม ญาติโยม มาที่นี่ก็ปีละครั้งสองครั้งนะ ช่วงนี้อากาศก็หนาวนะหลายพื้นที่นะ โดยเฉพาะ ที่นี่เมื่อคืนก็ 11 องศา อุณหภูมิลดลงลดเร็วนะ ดีว่าวันนี้ไม่มีลม หนาวทางภาคอีสานนี่ไม่เหมือนกับที่อื่น หนาวไม่พอลมอีกต่างหากนะ ไม่เหมือนภาคเหนือ หลายพื้นที่ตอนนี้ ก็มีแม่คะนิ้งเกิดขึ้นนะ ทางในส่วนกรุงเทพเองก็ดีนี่ก็ได้ สัมผัสบรรยากาศหนาวนะช่วงนี้ 17-18 องศา แต่ก็อาจจะอุ่นขึ้นละนะหลังจากวันที่ 16 มาเห็นฤดูหนาวอย่างนี้ก็ พลอยพลันให้นึกถึงสมัยก่อน หนาวๆอย่างนี้ก็ ผิงไฟ จีข้าวจี หมกเม็ดมะขาม งั้นคน ชาวบ้านเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้นะ มีทุกข์อะไรเกิดขึ้นก็แก้ทุกข์กันไปนะ หนาวนักก็ผิงไฟนะก็คลายหนาวได้นะ การจะ ถูกน้ำมันกับถูกน้ำแข็งนะ สงน้ำตอนเย็นนะ อากาศเย็น หลายคนก็ชอบนะบรรยากาศอย่างนี้นะ ดังนั้นทั้งร้อนทั้งหนาวนี่ก็ ให้เราได้อยู่กับมัน ได้เรียนรู้มันไปนะ โอกาสที่เราจะได้ใช้ได้อยู่กับมันนะ อย่างเสื้อผ้าเห็นชัดเจนตรงนี้ หนาวๆอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ รื้อขนเสื้อกันหนาวมาใส่มาซัก มาใช้ ดีกว่าเราซื้อไว้แล้วไม่ได้ใช้ มีโอกาสใช้ก็จะได้ใช้เดือน2เดือนนี่แหละ ดังนั้นการที่ มีโอกาสได้ปลีกวิเวกไปอบรม บ่มเพาะ บ่มนิสัยขัดเกลาใจตัวเองบ้างนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรานั้นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ว่าเราจะอยู่ในคาบในบทบาทไหนก็ตามนะก็ ให้แค่ว่าได้ทำหน้าที่ของเราไปนะ ช่วงนี้ที่วัดวังหินเองก็ดีนะ พระอาจารย์ท่านก็ไป จาริกธรรมที่อินเดียนะ ซึ่งดูใน โทรศัพท์นี่ก็เย็นเหมือนกันนะ ที่เดลีที่ กยาเนี่ยอุณหภูมิก็ ต่ำเหมือนกัน อันนั้นเนี่ยเราจะอยู่ไหนจะทำอะไรนะก็ให้มันเป็น ไป ตามธรรมเป็นไปการ ฝึกฝนตัวเอง โดยเฉพาะที่ไปประพฤติปฏิบัติมาคนอยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ย เราจะเห็นความเรียบง่ายของความเป็นอยู่ การที่เต็นท์ไปนอนกลางนอนกองฟางเนี่ย เห็นว่า จีวรผ้าห่ม ต่างๆมันกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าขึ้นมา หนาวมากก็ทุกข์ร้อนมากก็ทุกข์นะ นั่นก็ต้องบำบัดทุกข์ ให้มันคลายความ ทุกข์อย่างนี้ไป เป็นการแก้ปัญหาทุกข์เฉพาะหน้า ซึ่งก็แก้ได้แค่ชั่วคราวนั่นแหละ แต่มันสอนให้เราได้รู้จักอยู่กับของน้อยที่มีคุณค่า ไม่ต้องอะไรมากแค่มีเต็นท์มีถุงนอน มีผ้าห่มหมอนแค่นี้เราก็อยู่ได้ ไม่ต้องทุกข์กับ บ้านกับรถอะไรต่างๆฝึกฝนตัวเอง นั่นผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเนี่ยเขา แต่ว่าฝึกฝนตัวเองเนี่ยมาอยู่กลางดินมากินกลางทรายนะ นั่นพุทธเจ้าเราท่านก็ฝึกฝนตัวเองออกจากรั้วจากวังมาเนี่ยก็ อยู่กลางป่ากลางเขากลางดินนะ ก็ฝึกฝนตัวเองอย่างนั้น ดังนั้นพวกเราก็หาโอกาสบ้างไปเข้าคอร์สบ้าง ใครมีโอกาสมีเวลาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง ในวันที่ 18 19 นี้นะใครจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดวังหิน 24 25 26 ที่ศูนย์จิตภาวนา คอร์สวัดใจ ส่วนวันที่ 1 ก็ ทำบุญบรรพชน คล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ ที่ท่านจะได้ทอดพระป่าโซลาร์เซลล์แล้วก็มอบทุน การศึกษาให้กับ เด็กโรงเรียนบ้านพลายชุมพล นะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 2นี่ก็ ฟังธรรมกัน นะคนตื่นธรรม นะคนตื่นแล้วก็ทำ เป็นคนทำ ไม่ตื่นมันก็ทำไม่ถูก อันนั้นนี่มีโอกาส เช็คดูเมื่อเช้า300กว่าแล้ว คนสมัครมา คาดว่า จะ500คนภายในไม่กี่วัน ถ้า500คนภายในไม่กี่วันวันจริงก็คงประมาณสัก ใกล้ๆพันคิดว่า ยังไม่คิดไม่ออกเลยว่า จะจัดสถานที่ไหน นะแล้วก็ดูเรื่องสถานที่ ที่จอดรถจอดราอะไรอีกทีหนึ่ง ก็ต้อง maintenance ให้มันดีๆหน่อย นะเพราะว่าญาติโยมก็ รู้สึกว่าจะเยอะกว่าทุกครูบาอาจารย์ที่ผ่านมา เป็นกระแส ให้ความสนใจ ซึ่งก็มีเรื่องดราม่าเยอะนะถ้าเราไปดูตามข่าวอะไรแล้วนี่ มาทุกทิศทุกทางแหละ แต่ว่าเราก็ให้มันเป็นไปตามธรรมนะ จุดประสงค์จุดเป้าหมายของเราก็คือการ ให้ใจนั้นมันตื่นแล้วก็ทำใจเรา ถ้ามันไม่ตื่นจาก ธรรมมันก็กลายเป็นอธรรม มันตื่นไม่ได้อธรรมมันครอบใจอยู่ แล้วก็ฝึกให้มันตื่นขึ้นมา มาที่บ้านก็ มีโอกาสได้ไปเยี่ยมญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่ นั่นก็ล้มหายตายจากไปก็เยอะนะ เมื่อวานเย็นๆมีโยม อาจารย์แม่ชีท่านเคยสอนที่โรงเรียนตอนเรียนมัธยมปลาย มาอยู่รอสนทนาธรรมด้วย ช่วง4 โมงเย็น มีสภาวะที่น่าสนใจ ได้พูดเรื่องถึงการ เห็นเวทนา ซึ่งเป็นทุกข์กับเวทนามานานแล้วนะ เพิ่งเก็ตเพิ่งเข้าใจเมื่อ วันก่อนนั่นเองนะ ท่านเล่าให้ฟังว่า ดูเวทนานี่ ก็ ให้ดูมันกับเมตตากับมันนะ แต่จริงแล้วก็พูดแนะนำไปหลายรอบหลายครั้งนะ แต่ว่ากว่าที่ปัญญาคนจะเข้าใจนี่มันต้องผ่านประสบการณ์ตรง เหมือนกดคนตื่นธรรมนั่นแหละ ว่ามันต้องตื่นก่อนถึงจะรู้ธรรม ต้องผ่านประสบการณ์ตรง บางทีคนเรานี่ฟัง พูดเรื่องเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน ฟังเรื่องเดิมแต่ไม่เข้าใจเหมือนเดิม ปฏิบัติแบบเดียวกันแต่ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นอย่างนั้น ถ้า ใจมันยังไม่เข้าถึงธรรม ยังไม่ถึงเวลามัน นะ ก็เลยว่านั่นแหละการดูอย่างที่เรา มีเมตตากับมันนั่นแหละมันก็คือจิตที่มันเป็นกลางกับอารมณ์ เราไม่ไปผลักไสไล่ส่งมัน ปกติเราจะไป ผลักไสไล่ส่งมัน อยากให้มันหายบ้างไป ผลักมันออกบ้าง ดึงมันไว้บ้างเนี่ยมันห่างทางสายกลาง อันมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยมันอยู่แค่ขณะจิตเดียวนะ ว่าเรายินดียินร้ายกับมันไหมนะ แต่ยินดีก็เป็นกามสุขัลลิกานุโยคนะ ถ้ายินร้ายก็กลายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ใจมันก็ออกจากทาง ออกจากห่างไป พอมันเห็นเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมานะอ๋อเมตตากับมัน นะครับเมตตาก็คือว่าการดูมันเฉยๆยอมรับมัน มันก็มีอยู่เวทนาเนี่ยแต่ว่าก็ดูมันเข้าใจมัน เห็นมัน ศึกษาเรียนรู้กับ ระบบการทำงานของกายของใจ มันไม่สามารถที่จะล้มหายไปได้ ในการฝึกฝนเนี่ย ช่วงบ่ายวันนี้ก็ ไป ฌาปนกิจศพของโยม แม่ครูท่านหนึ่ง เป็นแม่ครู อายุ 94 ปี เกือบ 95 เป็นครูมาตั้งแต่ 2492 เกษียณ 2533 เสียชีวิตมาเนี่ย 9 มกราเนี่ย วันที่ 17 มกราก็เต็ม 95 ซึ่งท่านเกษียณนั้นอาตมาเพิ่งเกิดได้ 3 ปี ไม่ทันได้เรียนกับท่าน แต่ว่าเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน ได้รับไฟพระราชทานเพลิงญาติโยม แขกเกลือ มาร่วมงานกันมาก ครูทั้ง ลูกทั้ง 7 คนก็ เป็นผู้อำนวยการ 2 คน เป็นข้าราชการเกษียณเป็นตำรวจ เป็น พัฒนาชุมชนจังหวัดอะไรเงี้ยได้ดีได้ดีกันหมดว่างั้นเถอะ นะ เป็นที่รักของชาวบ้าน จำได้ตอนเด็กๆนี่เคยเก็บดอกแคไปให้ โยมแม่ครูท่านนี้นะ ซึ่งก็พ่อแม่นั่นแหละบอกให้เก็บไปให้ มีความคุ้นเคยสนิทสนมกัน เวลาที่กลับมาเยี่ยมบ้าน บ่อยๆอย่างนี้ก็จะแวะ มีโอกาสก็จะแวะไปหาไปเยี่ยม นะอันนั้นมาถึงพอดี ก็เลยทราบข่าวจะมีพระราชทานเพลิงวันนี้ก็ไปร่วมงาน ก็ไปนั่งพิจารณา ดูความเป็นมนุษย์เนาะ บางทีก็เกิดตื้นตันบางทีมันก็ หวนขึ้นมาบางที น้ำตาก็ไหลพรากนะ นี่คือเราเห็นความดีของคน เห็นว่าคนเราเนี่ยถ้าอยู่ด้วยความไม่ประมาท ถ้าอยู่ด้วยความตื่นธรรมเนี่ยหมายความว่า มันทำให้ เห็นนะ มันก็กลายเป็นว่าโอ้เนี่ยเนาะสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คนไม่ประมาทนี่แม้ว่าตายแล้วก็เหมือนกับไม่ตาย มันตรงกันข้ามกันกับคนที่ประมาทเนี่ย คนที่ประมาทมัวเมาคนที่ ใช้ชีวิตไปอย่างไร้คุณค่า ไม่สำรวมใน การดำเนินชีวิตของตัวเองนี่มันเป็นเหมือนกับคนประมาท เวลาที่ ไม่ตายนี่ตอนขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ถูกมองข้าม เหมือนกับคนที่ตายแล้วเนี่ยอย่างเราไปอยู่กับใครอย่างเราทำอะไรเนี่ยเราสังเกตดู ว่าเราเป็นที่รักของคนอื่นไหม ว่าเขาไม่รักเราเนี่ยเพราะอะไร เพราะส่วนหนึ่ง เริ่มต้นเลยก็คือการที่เราอยู่อย่างประมาท อย่างขาดสตินี่แหละ ทำให้เราไม่มี ความสำรวมความคุ้มครองกายคุ้มครองวาจาคุ้มครองใจเรา เป็นคนที่ขนองวาจาขนองคำพูดนะ มีคำพูดที่น่าสนใจของ โยมอาจารย์แม่ชีเมื่อวานท่านเล่าให้ฟังว่ามันเห็นโทษของการผิดศีลท่านว่า ไปคุยเพ้อเจ้อไปพูดนินทากันนี่จิตฟุ้งซ่านทั้งวันเลยว่างั้นภาวนาไม่ลงไม่สงบเลยว่างั้น เห็นโทษของสัมมาวาจามากนะ เห็นโทษของคำพูดมากนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้เครื่องมรรคเนี่ยมันเป็นเครื่องขัดเกลา กายวาจาใจของเราให้มันสะอาด ให้มันสงบให้มันบริสุทธิ์ นะ ขัด วาจาของเราให้มันเป็นสัจจะเป็นความจริง ขัดกายของเราให้มันสงบขัดใจของเราให้มันบริสุทธิ์ นั้นใจที่มันบริสุทธิ์มันจะพูดจะทำออกมามันก็ได้ทำออกมาด้วยความ รู้เนื้อรู้ตัวด้วยความตื่นรู้เท่าทัน อันนี้มันเป็นเครื่องฝึกเรา มรรคมีองค์แปดมันเป็นเครื่องฝึก มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันถึงจะรองรับคุณธรรมเบื้องสูงได้ งั้นถ้าเรายัง มีศีลไม่ดีอย่างเนี้ยเราก็ชำระให้มันดี ไม่ขนองกายขนองวาจาอยากจะพูดอะไรก็พูดตามใจอย่างนี้นะ อยากจะโพลงอะไรก็โพลงออกมาอย่างนี้นั้นเราขาดความสำรวม ยิ่งถ้าเราเป็นพระเป็นชีอยู่แล้วเรา ก็ยิ่งน่ารังเกียจ ยิ่งไม่มีความสำรวมไม่มีความสงบ คนอย่างเนี้ยเนี่ย แม้ว่ามีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายแล้วไปไหนใครก็ไม่รักไปไหนใครก็ไม่ต้อนรับ เราก็ต้องพิจารณาดู วันนี้ โฆษกเขาประกาศเนาะ ว่าเป็นครูมา 30-40 ปีเนี่ย แม่ครูท่านนี้เนี่ยไม่เคยดุด่านักเรียน เป็นนักเรียนที่สอนป.1 นะ ก่อนอื่นเลยที่จะเปิดเทอมห้องเรียนเนี่ย สิ่งที่แม่ครูจะทำก็คือพาเด็ก พาเด็กเหลาดินสอหิน เพราะว่าต้องเขียน กระดานชนวน นะที่ฟังอยู่นี่ใครเกิดทันบ้างนะ สมัยแต่ก่อนไม่มีสำลี ใช้นุ่น นะใช้นุ่นชุบน้ำในการลบกระดานชนวน ในการเขียน มันจะมีกระดานชนวน แล้วก็จะมีแท่งหินนะเป็นเขียน แม่ครูท่านนี้จะฝึกเด็ก ฝึกฝนให้เด็กรู้จักที่จะ เหลาหินฝนหินทำเป็นดินสอนี่แหละ ฝึกรู้จักวิธีการลบ เด็กๆก็จะมีขวดพลาสติก แล้วก็นุ่น นุ่นก็คือเป็นต้นไม้นะเป็นจากต้นไม้ชนิดหนึ่งมาจากต้นงิ้วนะ ที่มันจะมีลูก ยาวๆคล้ายๆกับแตงกวาแต่มันเรียวแหลมกว่า นะก่อนสมัยก่อนเขาก็จะใช้ต้นงิ้วนี่แหละ ไม่ใช่ต้นงิ้วหนามแต่เป็นต้นงิ้วที่ว่า มีลูกฝักนี่แหละเอามาตีเอาเม็ดออกเอาไส้ในมันออก ใช้ ของต้นนุ่นนี่แทนสำลี ในการเอาไปลบกระดานชนวน งั้นนี่ เด็กๆเขาก็จะรักนะก็ เคารพนะแม่ครูท่านนี้มาก เห็นแขกเหรื่อมาร่วมงานวันนี้ก็เยอะมาก มีทุกสาขาทุกอาชีพนะ อันนี้คือ สิ่งที่ เขาได้กล่าวโจทย์ถึงคุณงามความดีของคนที่ไม่ตาย คนที่ตายไปแล้วก็ชื่อว่าไม่ตายนะ ดังนั้นนี่การที่เราได้เกิดมาเนี่ยเราเกิดมาเพื่อฝึกฝนตัวเอง เพื่อพัฒนาจิตใจตัวเอง ให้มันได้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จากความเป็น ปุถุชน ให้ถึงความเป็นสาธุชน คนดี ความเป็นกัลยาณชน ผู้ที่งดงามนะ จนถึงความเป็นอริยชน ผู้ที่ประเสริฐห่างไกลจากอริข้าศึกศัตรู อันนี้ต่างหากนะ งั้น เราก็ อยู่อย่างประมาท นะ อยู่ให้มัน ตื่นด้วยธรรมนี่แหละ อะไรที่ธรรมะจะเป็นเครื่องตื่น นะ ให้มันได้ เตือนจิตสะกิดใจตัวเองขึ้นมา เราอย่ารอให้ใครต้องมาบอกสอนเรา ให้เราบอกสอนตัวเองให้มันได้ ไม่มีใครหรอกชอบให้คนอื่นบอกสอน เกิดความขัดเคืองคุ้นเคืองใจ ไม่มีใครชอบงั้นเราต้องบอกสอนตัวเองให้ได้ ต้อง สงบให้เป็นเย็นให้มันได้ มันจะได้เข้าใจว่าโลกมันเป็นอย่างนี้นะ โลกเรามันเหมือนกับ ถูกห่อหุ้มไว้นะในความไม่รู้นั่นแหละ นั่นนี่เราไม่สามารถทำให้ใครที่มัน ให้ใครดีขึ้นมาได้แต่ว่าเราฝึกตัวเองให้มันดีก่อน ทำเราให้มันดีขึ้นมา ถ้าทำอย่างนี้ได้นี่มัน ไม่ต้องไปทุกข์กับใครทีนี้ คนอื่นจะเป็นยังไงมันก็ เรื่องของเธอ กรรมใครกรรมท่าน แต่ละคนก็ทำมาไม่เหมือนกัน เหตุปัจจัยที่สร้างสั่งสมมาก็ ไม่เหมือนกัน อย่างนั้นนี่ก็ เราได้พินิจพิจารณา ฝึกฝนขัดเกลาตัวเองนี่นะ ในวันคืนล่วงไปล่วงไปนี่เรา ทำอะไรอยู่อย่างนี้ นี่มันเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจตัวเอง นะก็ฝากพวกเราเอาไว้นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน